สวัสดีครับพี่
ครับผม
ซ่อมบ่ครับ
ซ่อมครับผม กะมาซ่อมยังครับผม
ซ่อม ซ่อมบ่ครับ
เอ้าซ่อม
<laughs> รู้แล้วครับซ่อมบ่ครับ
ซ่อมก็ยังมาซ่อมมันไม่ตาเบิ่งหมดก็ยังมาซ่อมซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
กูซ่อมอยู่ ก็ยังมาซ่อมมึงมาเห็นบ่นี่นะกูซ่อมอยู่ดิมึงมาซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
มึงอ่านบ่เนี่ย กูซ่อมหยังนี่
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ปะเปลี่ยนยาง
เช็คเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เช็คระบบไฟและอื่นๆเออ
ก็เรียกว่าทำทุกอย่าง ซ่อมบ่ครับ
กูก็เว้าอยู่ว่ากูสอบมึงสิสอบหยัง
ซ่อมบ่ครับ
กูซ่อมรถ มึงสิซ่อมหยัง มึงเสียหยังกับกู มึงจะกวนตีนกู
ไม่ไม่ใช่ครับผมผมไม่ได้กวนตีนผมเข้าใจว่าพี่ซ่อมอยู่แล้วผมถึงมาหาพี่ไง พี่ซ่อมซ่อมให้ผมก่อนได้ไหม
มึงสิซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
รถคันนี้กูซ่อมแต่เมื่อวานแล้วกูสิแล้วแล้ว
ครับพี่
กูซ่อมรถ
ครับ
มึงสิซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
ซ่อม กูเปิดร้านซ่อมรถ
ครับผมผมรู้แล้ว
มึงสิซ่อมหยัง
ซ่อมบ่ครับ
กูบ่ซ่อมแล้ว
ทำไมอะพี่
บ่บ่เข้าหูซ่อมได้ทุกอย่างเนี่ยมึงถามหน้าถามหลังอีกกูบ่ซ่อมแล้วบอกไปไปต้องไป
ผมไม่ได้ถามผมก็บอกพี่ไง
บอกว่าหยัง
ซ่อมบ่ครับ
มึงถามกูเนี่ยนี่คือคำถาม
ผมไม่ได้ถามผมกำลังบอกพี่
บอกหยัง
ว่าผมมาซ่อมเบาะครับว่าผมมาซ่อมเบาะครับ